กับสบายดีพี่น้องแต่เต้น
ทุเรียน
FC ทุกท่านเบิร์สมองสุบอนว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาว
หอม
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีป้าลุงกินข้าว
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
มื้อนี้นางคิงข้ามกระทาจีวรเพิ่นอาหารเกิด
โอ้
ได้กินทุเรียน กินทุเรียนหลายที่สุดในพาร์ทแต่เกิดพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ทำแม่กินเยอะ
มา
ทำแม่ว่าได้กินกับวินหัว
ได้กินกับบินหัวพี่น้องหมกถือสเปกกัน
หอม
คำนะหอมพี่น้อง
อร่อย
มีคำนำ
จีวรอย่าเลียติลูก
โอ้ยดม
ไอ้ขิงกระดูก
คุณอาพี่น้อง
กินมันก็ไม่แห้ง
ปกติแม่ที่ข้าวกับบอกล้าซื้อดอกมันแพง อาคุณอาเลยกับคุณน้าของท้าวจีวรซื้อให้พี่น้อง พี่สาวน้องสาวของบ่าวพงษ์อยู่ในเมืองซื้อมาผากหลานๆให้หลานๆอยาก175,000พี่น้อง
อันนี้ครับ
อันนี้ 160,000 170,000 68
อันนี้กินไปเลย
ประมาณ
เดือนหนึ่ง
เท่าไรนี่รวมแล้วก็
200,000
ฮะ
200,000 ปลาย
รวมแล้ว
300,000 แล้วว่ะน้ำตาลเรา
200,000 300,000ปลาย เกือบ
ประมาณ
ประมาณ
700
800 บาทพี่น้อง
700-800ผู้บ่กินเด้อผู้ขา
ป้าประมาณ800 บาทพี่น้อง
ผู้ขาบ่กินพี่น้อง
มึงเนี่ย
สิได้
<laughs>
คันอีแม่ว่าซื้อหายเขาก็อยากกินน้ำหมู
เงิน สิได้เงินกับพ่อนี่
คันแม่บ่ซื้อให้ก็อยากกินน้ำหมู <laughs> บ่เคยกินข้าวนะบ่เคยได้กินหลายๆแบบนี้พี่น้องส่วนมากได้กินแต่ฟูน้อยๆนี่แหละนี่ซำนี้
แต่เกิดมาหากับพ่อ
กับคนนี้
เขาแต่เกิดมาบ่เคยได้กินจักเถื่อพี่น้อง พอยังบ่กล้าซื้อมันแพงเฮาก็บ่เคยกล้ากิน
อันนี้มัน
มื้อนี้ก็ได้กินก็ขอบคุณคุณอาหลายๆด้วยค่ะที่ฝากมาให้หลานๆ
ขอบคุณ อาไรเดอร์ที่ฝากทุเรียนมาหา
ก็ให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ว่าได้ไหม
ขอเจ็บเป็น
ร่ำรวยร่ำรวยถือเลข 400 ล้านเด้อ
เราด้วย ทุกเลขที่ระยะแล้วก็ซื้อรถไฟฟ้าให้ตึกอีก
เออจีวรขอบคุณอานะไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสแตงนะไหม
แต่โอ้ยนี่นกดีนก
นบขึ้นขืนลูก
อยากได้รถไฟฟ้าบ่
ขอบใจได้สแตง
เอาคันเดียวขี่น้ำกัน
ของฟันยังได้รถไฟฟ้า
ให้อาซื้อเลข 400 ล้านบ่
ขี่เขาขี่ไปโรงเรียนพี่น้อง ว้าวฟูใหญ่ๆ อ้าวน้องจีวรกิน
กินตัวนี้ก่อนนะ
ตัวอะไรก่อน
กินตัวนี้
กินตัวนี้ก่อนบ่
กินต้นไม้ก่อน
กินตัวนี้ก่อน กินตัวไรก่อนก็ได้มึงแม่แกหาอย่ามาอย่ามา
โอ้ มา
ให้กินน้ำเน่ ตื่นแม่ข้าวนะคะก็ตื่นนอนพี่น้องเมื่อยจากการไปขายของ
ขอบคุณตัวนี้
ค่อยๆกินได้ลูกเด้อ ยิบพากันนำ
กินไว้มันแค่เด้อ
อย่ากินไว้เดี๋ยวมันจะแค้น
แค่ได้ไปกิน
<laughs> แซ่บบอกป้าลุงนะจี
แซ่บ
คอยหยาคอยกิน
บอกเขาแต่งดูแซ่บแซ่บ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยที่ได้กิน
แซ่บบอก
ราคาเป็นเท่าไหร่ก็
700-800
700-800 บาท <laughs> แซ่บอะไรอยู่หรอ มื้อน่ะอยากแห้งจนฟัน
อืม เอาไว้ อืม
เซ่เบิ้งเบิ้งเบิ้งลงไหม
แซ่บบ่ลูก
นะ
เอาหยัง ย่าหยัง
มันสิบ่กรอบพี่น้องมันสิแบบ
กรอบนอกนุ่มในนี่
นี่จะเผ็ดท้องได้
กรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
ของเก่ากรอบนอกนุ่มในแบบ น้องกี้มาพี่ลูกหันหน้ามาพี่
ตอนห้องใกล้เข้าไปน่ะเสียงกรุบกรุบ กรอบนอก
เป็นในห้องน้องเปียเนี่ยแซ่บบ่
นุ่มใน
แล้วเข้ามาใกล้ๆ
เรื่องกรอบนอกนุ่มใน
กินคำ
เคยกินแต่หมังมีหลายๆ
กินคำดีใจได้กินมาครั้งแรก
มาจะกินมาสอง
กิวันดีใจอยู่ลูก
ดีใจ
น้องกิวันเคยกินเยอะ
บ่เคยบ่บ่เคย
หรือบอกเคย ฮะ
บ่เคย
บอกเคยกิน
อืม
มันสิลองกินตัวใหญ่ๆพี่น้อง
อืม อืม เบี้ยออกจากกัน
บางทีวันที่กำหนามเนี่ยแก
<laughs> กินแล้วก็นอนยามมื้อแลงพี่น้อง
เดี๋ยวหอมปาก
เมื่อคืนไปขายของ หน่วยละ400 บาทพี่น้องเป็นขายนะ โลละ200อยู่ทางฝั่งลาวพี่น้องจ้า
อืมหอมโลด
โอ้โห ต้มใส่ผงใส่กล่อง
พี่หันหน้ามาพี่ลูก
มันละกว่าย้อนมันอยู่มันแสบ
แซ่บบ่จี กินไว้เนี่ยยังอยู่ยังอยู่ได้เนี่ย
อันนี้ไม่ปลูกว่ะ
เอาในไปปลูกอีกบุ้ยคือสิคุ้มแท้ทั้งกินทั้งได้ขายทั้งปลูก
ปลูกคล้ายด้วย คล้าย
หันมาใส่กล้องเลยลูก
ไปเอาน้ำก่อน
ไปเอาน้ำกันบ่
ข้าว ข้าวสิบริกินแล้วมันกำลังกิน ไร
กินไว้เด้อแค่เด้อ
นี่มึงเนาะ ตัวใหญ่ กินเอาไว้
แล้ว
แต่บ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่วันแห้ง
ขนมจี้กินบ่ละบ่
ตัวใหญ่ มันกรอบนุ่มหนอกนะ
กรอบนอกนุ่มในแซ่บๆพี่น้องจ้า ได้กินตั้งแต่เกิดจากท้องแม่มา เพิ่งได้กินหลายๆขิงคำเพิ่งได้กินหลายๆตั้งแต่ขิงคำเกิดมาจากท้องแม่ ให้อยู่บ่ลูกอ่ะ อิ่มแล้ว อิ่มไปแท้
ที่ว่ามันอิ่มเขามันอิ่มเขา
อีว่าเห็นดีแซ่บ
เขากับหน้า
<laughs> เอากินมื้ออื่นเนาะ
มันบอกว่า
กินจะบ่เบิดพี่น้อง
ไอ้ดาวอ่ะคันทุเรียนมากค่ะ ส่วนในเด้อดาวอ่ะ
<laughs>
บางทีไปหาว่าเขาพังกันบ่
อืม ลอยเลยว่ะ
แม่มาเข้า
อย่าไปจูบมือไร
เอาอีกบ่
หวานกัน หวาน
หวานเกิน หวานเกินมาสาร กินอีกคู่หนึ่งพี่น้อง
เพราะเอื้อไม่กิน
ถ้ามันกรอบมันจะแซ่บเนาะอันนี้มันแบบเละๆพี่น้อง
เขาปาด เรียแล้วมันเละ
พอมันแบบว่า เนื้อมันแบบเละ
บ่อยากเขาเอาใส่ตู้เนี่ยลายมือ แล้วเขาปะใส่ตู้
เออแม่
เขาขายบ่หมดแล้วเขาก็ใส่ตู้เนี่ย
บอทุเรียนอ่อน ปกติทุเรียนอ่ะสิแซ่บหมดเป็นแนวนี้
อันนี้ไม่เห็นเอเละอยู่
แซ่บกรอบนอกนุ่ม
เพราะว่า เคยกินอยู่ไทยเนาะพี่น้อง
ผักกรอบแมงเหมือนขนมนี่
แต่ราคา700-800นี่แบบ มันต้องแบบว่า กรอบนอกนุ่มใน
เขาเรียนไทยแห่งแซ่บ
อันนี้
นุ่มใน
อันนี้นกมดบ่
แม่
นุ่มไปหมดเลย
ตัวนี้
เบิดปะ
ผมว่า มันเบอร์อะไร
บ่เบิดพี่น้อง300,000 ไปสิไปกินข้าวหนึ่งเบิด300,000 300,000ปลายเนาะพี่น้อง
เบอร์
ประมาณนั้น800 บาทโหพี่น้อง กินเข้าไปแล้วก็แทบบ่จะขี่จากโต๊ดพุ่นแหละ
เอา ชอบ
<laughs> เก็บไว้ของแพง
ตัวจะต้นจะมีใหม่ก็เช้ากินไปเลย
แม่เอาถอดมาแล้วก็ห่อไว้แล้วก็ใส่อันนี้ ห่อบดทุเรียนนี่แล้วก็ใส่
แหบหอยปะ อะไรพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ฮักกศิลาแล้วพี่น้องจ๋าพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
ถอดนี้มาแล้วมาห่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งแม่น้องขิงคำบ้านนาในเด้อปะลุงแล้วปะลุง
กลับสบายดีป้าลูกว้าเลย
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงเอื้อม
<laughs> สบายดีพี่น้องขอ FC ทุกท่านอยู่ดี
ลูกเป็นเอื้อให้เลี้ยงมือ
อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บ
มีแฮง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขคนนะพี่น้องจ๋าไปแล้วจ้าสบายดีพี่น้อง
บ่เจ็บบ่จนละ
บ่เจ็บบ่จนกินคำว่าไปแล้วจ้า
รวยๆเฮงๆ